เดอะ แรบบิทประกาศคว้าเรนาโต้ เคลิชเสริมแกร่งเกมรับ เดอะ แรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ด ทีมในศึกรีโว่ไทยลีก ประกาศยืนยันคว้าตัวเรนาโต้ เคลิชกองหลังวัย 32 ปี เข้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการ โดยเรนาโต้ เคลิชย้ายจากชลบุรี เอฟซี เข้ามาเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในเกมรับให้กับ บีจี ปทุมยูไนเต็ด ในการลุยศึกฤดูกาล 2023-2024 และศึก AFC แชมเปี้ยนลีก 2023-2024 รอบเพลย์ออฟ สำหรับเรนาโต้ เคลิชเคยรับใช้ทีมชาติโครเอเชียในรุ่นไม่เกิน 19 และ 21 ปี ส่วนในระดับสโมสร เคยค้าแข่งกับทีมดังมากมาย เช่น FC สโลวาน ลิเบอเรส ในลีกสูงสุดของสาธารณรัฐเช็ก และ CS คาอิโอวา ในลีกสูงสุดของโรมาเนีย นอกจากนี้เคลิชยังเคยผ่านประสบการณ์ลงเล่นในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกและรอบคัดเลือกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วย ต่อมาในฤดูกาล 2020-2021 ย้ายมาค้าแข้งในเมืองไทยครั้งแรกกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก่อนที่เลก 2 ของปีดังกล่าว จะย้ายไปร่วมทีมชลบุรี FC ด้วยสัญญายืมตัว หลังจากนั้นได้ย้ายไปเป็นนักเตะของฉลามชลด้วยสัญญาถาวรในฤดูกาล 2022-2023 ที่ผ่านมา ลงเล่นในเกมลีกไปทั้งหมด 21 นัด ก่อนที่จะแยกทางกัน และเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของ BG ปทุมยูไนเต็ดลุยศึกในฤดูกาลหน้า